อรรถกถา ติตถชาดก ชาดกว่าด้วย การเบื่อเพราะซ้ำซาก สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ นานมาแล้วณวิหารพระเชตวันอันเงียบสงบ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ ท่ามกลางเหล่าภิกษุสงฆ์ผู้แสวงหาความหลุดพ้น วันหนึ่งพระสารีบุตร พระอัครสาวกผู้เป็นเลิศด้านปัญญา ได้นำศิษย์ของตน ซึ่งเคยเป็นช่างทองในอดีต มากราบพระศาสดาด้วยสีหน้าหนักใจ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระสารีบุตรกราบทูล ภิกษุรูปนี้ ข้าพระองค์พยายามอบรมด้วยกรรมฐานมานานถึงสี่เดือนแล้ว แต่ท่านก็ยังไม่สามารถบรรลุผลใดได้เลย พระพุทธเจ้าทรงรับฟังด้วยความเมตตา แล้วตรัสถามว่า ท่านให้กรรมฐานประเภทใดแก่เขา อสุภกรรมฐานพระเจ้าค่ะ พระสารีบุตรตอบ พระพุทธเจ้าทรงยิ้มน้อยๆแล้วตรัสด้วยความเมตตา สารีบุตรเอ๋ย ท่านยังไม่รู้จักใจเขาแท้จริง ยังไม่เห็นอาสยานุสัย หรือความเคยชินฝังลึกในจิตใจ เพราะภิกษุรูปนี้เกิดเป็นช่างทองมาตลอดถึงห้าร้อยชาติ ใจเขาผูกพันกับความสวยงามของทองคำ จะให้มานั่งคิดถึงซากศพหรือความไม่งาม มันยากนัก จากนั้นพระองค์ตรัสให้พระสารีบุตรกลับไปก่อน และเรียกภิกษุรูปนั้นเข้าเฝ้า พระศาสดาทรงใช้ทั้งวัน ดูแลภิกษุด้วยพระองค์เอง พาไปบิณฑบาต ให้ฉันอาหารอย่างดี แล้วเมื่อเวลาเย็นมาถึง พระองค์พาไปยังสวนมะม่วง และเนรมิตสระโบกขรณีที่งดงาม พร้อมดอกบัวสีชมพูขนาดใหญ่ลอยอยู่กลางน้ำ ภิกษุ เธอจงนั่งดูดอกบัวนี้เถิด พระองค์ตรัสก่อนจะเสด็จเข้าไปในพระคันธกุฎี ภิกษุรูปนั้นนั่งมองดอกบัวอย่างตั้งใจ ดอกบัวค่อยๆเหี่ยวเฉาไปต่อหน้าต่อตา กลีบร่วงลงทีละชั้น เกสรปลิวกระจาย เหลือเพียงฝักบัวแห้งกรอบ เมื่อครู่ยังงามอยู่เลย เขาคิดในใจ เพียงไม่นานกลับเปลี่ยนแปลงไปหมด แล้วร่างกายเราเล่า จะยั่งยืนได้อย่างไร ความจริงของชีวิตแล่นวาบเข้ามาในใจ เขาเริ่มพิจารณาไตรลักษณ์ ความไม่เที่ยง ความทุกข์ และความไม่มีตัวตน อย่างลึกซึ้ง ทันใดนั้น พระศาสดาทรงเปล่งแสงออกจากพระคันธกุฎี แล้วตรัสคาถาว่า จงตัดความยึดมั่นเสีย เหมือนคนตัดดอกบัวในฤดูสารท จงเร่งเพียรเพื่อความสงบ เพราะเราตถาคตได้บอกหนทางไว้แล้ว เพียงสิ้นสุดคาถา ภิกษุก็ได้บรรลุพระอรหันต์อย่างสงบ เขาเปล่งวาจาว่า เราพ้นแล้วจากโลกทั้งปวง จิตตั้งมั่นดังพระจันทร์ที่หลุดพ้นจากปากของราหู เย็นวันนั้น ภิกษุผู้เคยเป็นช่างทอง ได้กลับไปพร้อมพระสารีบุตร ด้วยดวงตาเปล่งประกายแห่งปัญญาในโรงธรรม พวกภิกษุเล่าขานกันถึงพระพุทธองค์ด้วยความซาบซึ้งว่า พระสารีบุตรยังไม่รู้ใจศิษย์ของตน แต่พระพุทธเจ้าทรงเข้าใจ และสามารถชี้ทางสว่างให้ได้เพียงวันเดียว พระศาสดาเสด็จมาและตรัสว่า โอ้ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอก ข้ารู้ใจเขา ไม่ใช่แค่ชาตินี้ แม้แต่ในอดีตก็เคยรู้ ณ กรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์เกิดเป็นอำมาตย์ผู้ฉลาดเฉลียว วันหนึ่งม้ามงคลของพระราชาไม่ยอมลงอาบน้ำในท่าประจำ คนเลี้ยงม้าแปลกใจ พยายามฉุดก็แล้ว ล่อก็แล้ว ม้าก็ยังไม่ยอม เมื่อพระโพธิสัตว์มาถึง ก็พิจารณาแล้วกล่าวว่า โอ้ ม้านี้เคยอาบท่านี้หลายครั้งจนเบื่อแน่แท้ เหมือนคนที่กินข้าวปายาสทุกวัน ก็ยังมีวันเบื่อ แล้วจึงกล่าวกลอนว่า เปลี่ยนท่าบ้างเถิดนายสารถี จะให้มันสดชื่นบ้างนี่นา แม้นข้าวหวานที่กินทุกเวลา ก็ก่ออาการเบื่อได้เช่นกัน คนเลี้ยงม้าจึงพาม้าไปอาบท่าใหม่ ครู่เดียวม้าก็ยอมลงน้ำอย่างร่าเริง พระศาสดาตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรารู้อัธยาศัยของภิกษุนี้ในบัดนี้เท่านั้นก็หามิได้ แม้ในกาลก่อนก็รู้เหมือนกัน ครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาสืบต่ออนุสนธิแล้ว จึงทรงประชุมชาดกว่า ม้ามงคลในกาลนั้นได้เป็นภิกษุรูปนี้ พระราชาในกาลนั้นได้เป็นพระอานนท์ ส่วนอำมาตย์ผู้เป็นบัณฑิตในกาลนั้นได้เป็นเราผู้ตถาคต ก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดกห้าร้อยชาติในคราวต่อไปขอขอบพระคุณค่ะ